ก็คือช่วงกำลังใจจากเพื่อนเพื่อนผมเอ็ดดี้พิทยากรยังอยู่ตรงนี้พร้อมด้วยคุณหมอประเวศตันติพิวัฒนสกุลนะฮะแล้วก็เราจะมีแขกรับเชิญที่มาร่วมสนทนากันในเบรกนี้ก็คือคุณแอมธนิสราแก้วอินครับเรียนเชิญทั้งสองท่าน เข้ามาในจอได้เลยครับสวัสดีคุณหมออีกครั้งครับสวัสดีคุณแอมด้วยครับสวัสดีอีกครั้งนึงครับ
สวัสดีค่ะ
ก็
ชื่อแอมนะคะ ธนิสราแก้วอิน ปกติเนี่ยชีวิตประจำวันคือเป็นคุณครูสอนบัลเล่นะคะ แล้วก็สอนเต้นอย่างเดียวเลย แล้วก็ชีวิตอีก part หนึ่งแอมเป็นอาสาสมัครของคุณยายจ๋าท่านแม่ชีสันสนีสถิรสุดค่ะ
ครอบครัวของของคุณแอมเนี่ยติดเชื้อโควิดกันทั้งหมดสี่คนในบ้านในบ้านมีกี่คนครับ
ในบ้านเนี่ยจะมีคุณพ่อ น้องสาว น้องเขย แล้วก็มีฝั่งน้องเขยจะมีคุณปู่คุณย่าจริงๆเป็นห้าคนนะคะห้าคนที่ติดโควิดแต่ว่า
ครับ ห้าคน
ค่ะ แล้วก็จะมีที่หนักที่สุดเนี่ย หนักที่สุดแต่เหมือนจะไปแล้วแล้วไม่ไปนะคือคุณพ่อ แต่ว่าที่ที่ไม่ผ่านโควิดจะเป็นคุณปู่คุณย่า อันนี้ก็จะเราก็จะได้มีประสบการณ์งานศพหนึ่งสองสามสี่แล้วก็จบไปค่ะ แต่ว่าน้องสาวกับน้องเขยคุณพ่อเนี่ยรอดกลับมาค่ะ
อาการคุณพ่อตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ หายดี
คุณพ่อหายดีค่ะ แต่น่าจะเหมือนคล้ายๆกับท่านผู้ว่าปูที่จะมีเหมือนอาการเหนื่อยเหนื่อยนิดนึง แล้วก็เราก็เลยเนื่องจากเป็นคุณครูสอนบัลเล่ด้วย แล้วก็เลยทำเรื่องเอ็กซ์ไซส์คุณพ่อเรื่องการหายใจ แต่ถามว่าคุณพ่อก็ตั้งใจทำไหมก็ พยายามตั้งใจทำแต่มีความตั้งใจที่มากก็เหมือนแบบ คาดคั้นตัวเองนิดนึงก็อาจจะอาจจะต้องใช้เวลาค่ะ
คุณแอมช่วย เล่าย้อนไปนิดนึงครับว่าเหตุการณ์ในช่วงที่ครอบครัวติดเชื้อเนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ยังไง
ช่วงที่คุณพ่อติดโควิดเนี่ยเราเริ่มจากน้องเขยน้องสาว เริ่มไม่สบายก่อนแล้วก็ เขาก็แบบแยกไปโรงพยาบาลคุณพ่อก็ยังแบบชิลอยู่ยังสบายดีอะไรเงี้ยค่ะแล้วคุณพ่อก็เริ่มตัวร้อนแล้วก็บอกว่าพ่อคงไม่เป็นไรหรอกแต่ทันใดนั้นเราจะเริ่มเหมือนแบบตั้งสติได้ว่าอาการอย่างเงี้ยมีแนวโน้มว่าใช่ทุกคนกระจัดกระจายอะไรเงี้ยค่ะก็เลยต้องมีการแยกตัวกันแล้วก็คุณพ่อก็ไปก็พาคุณพ่อไปตรวจค่ะตอนนั้นก็ใช้องค์ความรู้ที่ที่เราเคยรู้มาว่าถ้าต้องขับรถไปตรวจเนี่ยเราต้องนั่งเบาะหน้าใส่หน้ากากพ่อเปิดกระจกหลังอะไรเงี้ยมันก็จะได้ลมพัดไปเงี้ยค่ะแล้วก็ไปตรวจแล้วก็แจ็คพอตเหมือนกันที่โรงพยาบาลศิริราชปิยมหาราชการุณคุณพ่อก็เป็นค่ะแต่แอมไม่เป็นเพราะว่า อย่างที่บอกคืออยู่ใกล้คุณพ่อตลอดเวลาแต่ว่าใส่หน้ากากใส่ถุงมือพอเริ่มรู้สึกว่าท่าไม่ดีอะไรเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าการระวังไปก่อนเป็นเรื่องปกติแต่คุณพ่อบอกไม่เป็นไรเราเข้ามากันเราบอกอย่าเข้ามากันเราก็เลยเนี่ยค่ะพอพอแยกคุณพ่อออกไปแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ย เรารู้ว่าตอนนั้นโรงพยาบาลมันหายากมากคือทุกอย่างก็คือตรวจแล้วก็บอกว่า อย่านะคะไม่มีโรงพยาบาลกลับบ้านไปค่ะก็บอกว่าไม่เป็นไรงั้นเรารอเราก็เลยคิดว่าคุณตอนนี้ยังไม่เริ่มทำคือมันยังไม่มีแคมเปญ Home Isolation แต่เราคิดว่าเราเอาคุณพ่อได้ก็เลยให้คุณพ่อกลับมาแล้วก็ดูแลคุณพ่อที่บ้านแล้วก็โชคดีคุณหมอที่ศิริราชก็คิดว่าคุณคุณตาเนี่ยคงท่าไม่ดีค่ะเอายากลับมาเลยค่ะก็เลยให้คุณพ่อทานยาไปเรื่อยๆก็คุณพ่อก็อยู่ที่บ้านสักประมาณสี่ สี่วันเนี่ยค่ะแล้วก็คุณหมอที่โรงพยาบาลก็โทรมาเช็คทุกวันอันนี้น่ารักมากชื่นชมนะคะแล้วก็ เรามีได้รับโทรศัพท์ว่าได้โรงพยาบาลสนามแล้วแต่ว่าเอามาดูทรงคุณพ่อว่ายังได้อยู่อีกหน่อยนึงไม่เป็นไรมันคงมีคนที่หนักกว่าเราก็เลยว่าไม่เป็นไรค่ะคิดว่าคงรอดคงได้อยู่อะไรเงี้ยแล้วคุณพ่อเองก็เหมือนแบบเออยังได้อยู่แต่ก็รู้แล้วว่าคุณพ่อกลัวตายก็เลยได้มีการคุยกันว่าพ่อกลัวตายไหมแล้วพ่อถ้าต้องตายพ่อห่วงอะไรไหมก็เลยได้คุยกันเป็น
ครับ
conversation นี้ค่ะจากนั้นก็รู้ว่าคุณพ่อกลัวตายมากก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นคุณพ่อมีเครื่องอยู่ไหมมีหรือเปล่าถ้าไม่มีลองกำมือแบมือหายใจพอกำมือแบมือหายใจอ่ะเราวัดออกซิเจนมันก็ขึ้นมาแล้วคุณพ่อก็เหมือนแบบหัวใจก็เต้นดีขึ้นก็เลยบอกว่าอ่ะงั้นเรา
อืม
อีกกำมือแบมือหลักคุณพ่อซ้อมไว้นะเผื่อถ้าเรารู้ว่าโควิดเราจะไม่อยู่ด้วยกันพ่อต้องมีอันนี้ไว้ก่อนเผื่อเราไม่อยู่ด้วยกันเนี่ยค่ะก็อันนี้คือเป็นก่อนเข้าโรงพยาบาลแล้วก็จากนั้นคุณพ่อก็วันรุ่งขึ้นคุณพ่อก็ล้มตึงลงมาค่ะปรึบแล้วก็รับคุณพ่อลากมาแล้วก็ เหมือนโชคดีมากก็พยายามโทรสายด่วนต่างๆแล้วก็ได้คุณหมอที่โรงพยาบาลก็บอกขอแทรกตัวเข้าไปใน ไอ ซี ยู พอดีก็เลยก็เลยเป็นวันที่โชคดีได้เข้าโรงพยาบาลค่ะ
ก็คือสำหรับคนที่เขาฝึกเจริญสติมาเนี่ยเขาเขาจะรู้ว่าเขาต้องมีเครื่องอยู่หรือถ้าในวงการคนปฏิบัติธรรมเขาเรียกว่ากรรมฐานนะฮะก็คือสิ่งที่เอาให้ให้จิตเขามีบ้านอยู่ว่าจะเอาจิตไปอยู่ตรงไหนอยู่กับลมหายใจอยู่กับการเคลื่อนไหว
จริงๆ mission ของการเป็นลูกของแอมอะค่ะก็คือทำยังไงก็ได้เราจะต้องทำให้พ่อกับแม่เราอะตายดีอันนี้เป็นเหมือนแบบ เราต้องซ้อมไว้คือบางคนจะบางครอบครัวจะรู้สึกว่าเราจะห้ามพูดเรื่องตายอมนคนอย่างเงี้ยแต่ว่าแอมมันจะซ้อมกับแม่กับพ่อว่าคือจริงซ้อมกับคุณแม่ก่อนเพราะดูคุณแม่ดูแบบจะอ้อแอะกว่าคุณพ่อจะดูแข็งแรงก็ยังไม่ได้ซ้อมแล้วคุณพ่อดูเป็นคนแข็งแกร่งก็ไม่ได้ซ้อมเหมือนกันแต่คุณแม่จะซ้อมว่าถ้าคุณแม่จะใกล้ตายแล้วสมมติเนี่ยแม่เลือกอะไรระหว่างหนึ่งสวดมนต์พร้อมกันสองหายใจพร้อมกันหรือสามจะร้องเพลงดั่งดอกไม้บานของคุณยายจ๋าเพราะคุณแม่จะมี vision ของความการทำบุญใช่ไหมคะแม่ก็เลือกดั่งดอกไม้บานก็เลยจำไว้ว่าแม่เลือกอันนี้แต่ของคุณพ่อเราไม่เคยซ้อมเลยเพราะคุณพ่อเป็นคนแข็งแรงมากจนกระทั่งวันที่เรารู้สึกว่าแบบเอ๊ะหรือพ่อเราจะไม่รอดเนาะอะไรเราก็เลยเริ่มถามว่าพ่อแบบกลัวตายไหมอะไรเงี้ยค่ะก็เลยก็เลยได้รู้ว่าเออจริงๆพอพ่อถึงที่สุดแล้วพ่อก็จะสามารถบอกเราได้ว่าพ่อกลัวตายพอพ่อกลัวตายมันเหมือนเราไม่มีทิศทางอะค่ะมันมีมันมีความกลัวในใจมันไม่มีทิศทางดังนั้นเราจะเอายังไงเป็นเพื่อนคุณพ่อเวลาถ้าคุณพ่อต้องอยู่คนเดียวเราคงไปไอ
อืม
ซี ยู ไม่ได้เพราะเรารู้ว่ามันไม่ได้แน่ๆแล้วเสียงก็เผื่อไม่ได้อีกเกิดโทรศัพท์เข้าไม่ได้อีกเราก็เลยคิดว่าอ่ะอะไรดีที่มันง่ายขึ้นสวดมนต์ไหมพ่อไม่สวด ก็จะหายใจเข้าหายใจออกเผื่อลืมหายใจ
อืม
ก็เลยคิดว่าอ่ะพ่อลองกำมือแบมือไปด้วยกันเนี้ยค่ะ แล้วพ่อก็รู้สึกที่มือเนี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าลองให้พ่อเทสเลยว่าเนี่ยเวลาที่พ่อกำมือแบมือพ่อลืมเรื่องกลัวตายไปแป๊บหนึ่งใช่ไหมพ่อก็บอกว่าโอ้พ่อกำมือแบมือพ่อก็รู้สึกที่มือไม่กลัวตาย คือไม่กลัวตาย แต่พอหยุดกำมือพ่อก็จะกลัวตายขึ้นมาทันที ก็เลยคิดว่าอ่ะงั้นพ่อเราพ่อเริ่มกลัวตายเมื่อไหร่ ให้พ่อกำมือแบมือหายใจ ก็ก็เลยก็เลยต้องพยายามปรับย้ำเนี่ยค่ะ
ครับผม คุณแอมพูดยังไงให้คุณพ่อเขายอมรับความจริงได้
แอมว่าตอนนั้นนะทุกคนคงกลัวตายมากนะ <laughs> เป็นจุดที่ที่เราแบบอุ้ยตายแล้วไข้ก็ขึ้นทุกอย่างก็ไม่ดีแล้วเราจะไม่รู้จะไปไหนอะค่ะแต่ถ้ามีใครสักคนในบ้านในครอบครัวสามารถให้สติได้ว่ามันเป็นแค่กายแต่ถ้าใจเรายังโอเคทุกอย่างมันจะยังโอเคแล้วทำให้คนที่อยู่ตรงนั้นสามารถรู้สึกได้ว่าอ๋อเออจริงด้วยมันเป็นแค่กายนะแล้วเราข้างนอกแบบมันไม่โอเคแล้วแต่ว่าข้างในเรายังแข็งแรงอยู่อย่างเงี้ยค่ะคุณพ่อก็สามารถที่จะรู้สึกได้ง่ายแต่นี้เหมือนเหมือนทุกคนที่ได้บอกคือเราต้องลองหัดทำอะค่ะต้องต้องอย่าไปแบบปิดกั้นว่าอุ๊ยอะไรเนี่ยแบบเจ้าพ่ออะไรเงี้ยดูศาสนาจารย์ไม่ใช่มันคือแค่การหายใจพอหายใจเข้าแล้วก็สบายขึ้นหายใจออกแล้วก็สบายขึ้นเงี้ยค่ะแค่นั้นเอง
อืม ครับ ครับผม แล้วอาการคุณพ่อหลังจากเข้าโรงพยาบาลแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ก็เป็นเหมือนทุกคนทั่วไปที่จะมีขาลง <laughs> เข้าไปแล้วก็คุณพ่อก็อยู่ในหมวดตอนแรกเป็นเริ่มจากออกซิเจนหนวดกุ้งก่อนใช่ไหมคะอยู่ในถุงเราจะเห็นเหมือนในข่าวเราไม่เคยเห็นเราเห็นในข่าวที่คุณพ่อต้องอยู่ในถุงพลาสติกวิ่งออกไปเงี้ยก็จะได้เหมือนแบบหยอดโทรศัพท์ไปนิดหนึ่งจึงแล้วก็แบบคิดเองว่าเอ๊ะเผื่อได้ติดต่อแล้วเขาก็รูดซิปแล้วก็เอาคุณพ่อไปวันแรกก็เริ่มจากออกซิเจนหนวดกุ้งก่อนแล้วก็เริ่มเยอะขึ้นแล้วก็เป็นอุโมงค์ใหญ่โตบนหัวเงี้ยค่ะพอเริ่มเป็นอุโมงค์แอมแค่รู้สึกว่าแบบ
หนักหนักแค่ไหน
ก็เลยคิดว่าเราทำอะไรตรงนั้นไม่ได้เราต้องดูแลให้คุณหมอแบบสบายกับพ่อที่สุดไม่ต้องเหนื่อยมากดังนั้นเรามาตั้งทีมที่บ้านให้แม่เราหลาน
ครับ
ทุกคนเลยแบบมีแบบเหมือนมีพลังใจที่ส่งให้คุณพ่อหนึ่งพลังใจไม่ได้แค่ส่งคุณพ่อแต่พลังใจให้กลับมาตั้งสติกับเราด้วยว่าถ้าวันนี้เราจะมีหรือไม่มีคุณพ่อเราได้ทำอย่างดีที่สุดแล้วค่ะอันนี้ก็เป็นการกระจายกระจายคือสามคนอยู่ที่บ้านน้องสาวอยู่ที่โรงพยาบาลน้องเขยอยู่โรงพยาบาลเนี่ยค่ะก็จะเป็นสราวกรุงเทพมหานครค่ะ
อืม ครับผม
ประมาณนี้
แล้ว เอ่อ คือ คือ อัน อันนั้นคือจริง ๆ ที่ทำเนี่ย ก็คือต้องการรักษาใจของคนในครอบครัว เป็นหลักถูกไหมครับ?
ใช่จริงๆรักษาใจในครอบครัวเพราะว่าพอเราพอเราฟุ้งซ่านใช้คำว่าอะไรดีพอเราพอเราเหมือนเป็นห่วงมากๆใช่ไหมคะแล้วแล้วถ้าสมมติช่วงโควิดมันไปไหนไม่ได้แล้วเราก็ไม่รู้จะทำอะไรจริงๆเราต้องพยายามรักษาให้ชีวิตมันยังดำเนินปกติแล้วมีอะไรเหมือนกันคุณแม่ก็จะทำยังไงกับคุณพ่อก็จะแบบเหมือนแบบแม่เสียใจแม่อะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วถ้ามาพอแม่อะถ้าแม่เสียใจแม่หายใจเข้าก่อนแล้วแม่ก็
ครับ
สวดมนต์ทำบุญอะไรก็ได้ ดังนั้นก็ถือว่าถ้าถ้าเรายังมีคุณพ่ออยู่ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนเราก็ รวมใจกันทำให้ดีที่สุด เพราะว่าถ้าเราไม่มีคุณพ่อแล้ว เราจะรู้สึกว่าเราทำดีที่สุดแล้ว อันนี้เราจะไม่เสียใจ อันนี้เป็นเรื่องของคนที่อยู่ที่บ้านค่ะ
ช่วงที่พูดคุยให้กำลังใจและทำการ์ดกันนี่คือช่วง รู้แล้วหรือยังว่าอาการคุณพ่อหนักแล้ว
ก็ยังไม่ถึงกับหนักมากค่ะ แต่ว่าเรารู้ว่าคุณพ่ออยู่ในไอ้บอลลูนใหญ่ๆที่เป็นแบบเครื่องหายใจใช่ไหมคะ แล้วคิดว่าถ้าทำแบบเหมือนโทรศัพท์พ่อก็ไม่ค่อยได้ยิน
ครับ
เราต้องทำการ์ดไปเลยเพราะพ่อจะได้เห็นรูปแล้วพ่อนึกถึงกุศลต่างๆ คือยังเข้ายังเข้าเป้าของเราอยู่ว่า mission ของเราจะต้องให้พ่อไปดี ดังนั้นพ่อต้องอยู่ในแบบกุศล ก็ต้องเขียนกันโตๆแบบเอาพ่อเคยทำกุศลอะไรบ้างไล่มาเลยเผื่อพ่อไม่สวดมนต์เดี๋ยวพ่อจะได้นึกได้เอาพ่อเคยทำอย่างงี้อย่างนี้อย่างนี้มีคนที่รักอยู่รอบแล้วทำกุศลอย่างนี้เราก็ต้องเขียนไปเลยพบกันในกุศลนะพ่ออะไรเงี้ยค่ะก็ก็พยายามเขียนให้ตัวโตๆแล้วก็เอาไปส่งให้ที่ที่โรงพยาบาลแล้วก็บังเอิญ
อ๋อ ครับ
เอ่อเราก็ทำคือทำเผื่อพ่อไปแล้วก็ทำเผื่อคุณหมอและทุกคนไปด้วยว่าให้กำลังใจนะคะอะไรเงี้ยค่ะก็คือทำทำอยู่แล้วที่บ้านค่ะ
ครับผม คุณแอมคิดว่าไอ้การทำแบบนี้ครับมันมันมีผลกับ กับคนในครอบครัวยังไงบ้างนะ
เอ่อจริงๆในในช่วงของที่ที่เราอยู่กับคุณยายจ๋าค่ะคุณยายจ๋าก็จะมีความคุณยายจ๋าคือท่านแม่ชีศันสนีย์ใช่ไหมคะคุณยายก็จะสอนว่าถ้าเราถ้าเราอยู่คนเดียวแล้วเราก็ดูแลครอบครัวเราคนเดียวเราไม่ได้ให้คนอื่นเลยเงี้ยมันทำให้เหมือนแบบเราก็อย่างเงี้ยมันก็ไม่มีความกว้างแต่ที่ว่า
ครับ
ทุกข์ของเราอ่ะมันไม่ใช่ทุกข์ของทุกๆคนแต่เรายังสามารถให้ยังมีโอกาสให้คนอื่นได้อย่างเงี้ยค่ะมันทำให้ใจของคนในบ้านรู้สึกว่ามีกุศลมากขึ้นมันก็แช่มชื่นว่าโอ้อย่างน้อยฉันได้ให้อะไรใครไปแทนที่ความทุกข์เราจะใหญ่ขนาดนี้เราอาจจะเหลือเหลือความทุกข์และมีความสุขมามาเจือปนด้วยดังนั้นการที่มีความทุกข์อยู่แล้วเราไม่ได้จมกับความทุกข์เรายังผันพลังงานเอาเอาแรงของเราไปทำอย่างอื่นที่เราทำได้ซึ่งจริงๆแล้วถ้าถ้าคนเราไม่จมกับความทุกข์เราจะรู้เลยว่าเรามีสิ่งที่ทำได้เยอะมากแล้วมันทำให้คนอื่นได้ได้ต่อเงี้ยค่ะ
ครับ
จะเป็นแบบเอ่อให้กำลังใจ
ครับ
จะเป็นเหมือนให้คำแนะนำแล้วยิ่งมีอันนึงที่แอมรู้สึกว่าแอมโชคดีที่แอมไม่เขียน Facebook เพราะว่าในช่วงนั้นมันจะมีคนที่เหมือนแบบถ้าเราติดโควิดแล้วจะทำยังไงดีเงี้ยเยอะมากแล้วเราไม่มีข้อมูลว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ต้องทำยังไงก็คิดว่าเอออันนี้เป็นประโยชน์เขียนไปก่อนเผื่อเขาติดเผื่อเพื่อนเราติดก็เลยเขียนหนึ่ง สอง สาม สี่ติดต่อโรงพยาบาลยังไงเนี่ยค่ะแล้วก็ไม่คิดว่าเกิดมาไม่เคยมีโพสต์ที่ถูกแชร์เยอะขนาดนั้นแล้วก็ไม่เคยมีคนมา inbox เยอะขนาดนั้นแล้วก็ถามว่าพี่คะตืดๆเนี่ยค่ะก็รู้สึกว่าโอ้มันเป็นโพสต์ที่มาทันทีที่คนกำลังต้องการพอดีก็เลยได้ได้เหมือนให้คำแนะนำก็รู้สึกว่าอ๋อมันเป็นประโยชน์เนาะค่ะ
ครับ อ่าแล้ววันที่มาถึงวันที่เรารู้แล้วว่าคุณพ่อหายแล้วอะครับ เอ่อพร้อมจะออกจากโรงพยาบาลแล้วตอนนั้น
ค่ะ
สภาวะจิตใจในครอบครัวเป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อเอ่อมันจะมี timing คือคุณพ่อเนี่ยเข้าโรงพยาบาลวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนาใช่ไหมคะ แล้วถึงกรกฎาคือวันที่ แปด กรกฎาเป็นวันเกิดคุณพ่อ ซึ่งเราก็จะเหมือนแบบเป็นเด็กโบราณที่บอกว่าถ้าผ่านวันเกิดไปได้คือผ่าน ถ้าไม่ผ่านวันเกิดไปได้เนี่ยไม่รอดแน่ๆ แล้วคุณพ่อก็ต้องมีเหมือนแบบใส่ท่อหายใจหลับไปอะไรก็ว่าไป แล้วคุณพ่อก็ฟื้นมาในวันเกิดพอดีเลยค่ะ วันที่ แปด กรกฎาคม แล้วคุณพ่อแล้วแล้วพ่อก็สามารถโทรกลับบ้านมาได้โดยที่หมอแบบเนี่ยแล้วพ่อก็ฮัลโหล
โอ้
แอมเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือปากยังปากยังขยับไม่ได้แต่คุณพ่อรู้เรื่องเดียวในวันเกิดเหมือนแบบเกิดใหม่อีกครั้ง เราก็รู้สึกว่าโห แต่ละพ่อเรานี่ผ่านสมรภูมิพ่อเราโชคดีมากเลยอะไรเงี้ย แต่ก็รู้ว่าอ่ามันเป็นเรื่องที่ที่เหมือนพวกเราทำกุศลหนักมาก แล้วก็พวกเราแบบตั้งใจ แล้วก็อำเชื่อว่าเรื่องราวเนี้ยมันจะเป็นบทเรียนที่ที่เราจะไม่ประมาทกับการที่จะมีใครสักคนอยู่ข้างหน้าในครอบครัวเรา แต่ว่าพอคุณพ่อรอดกลับมาเนี่ยก็กลับบ้านมีความสุขค่ะ เอ่อ คุณพ่อไปครบเดือนพอดี ยี่สิบห้า มิถุนา แล้วก็ต้องฟื้นฟูร่างกายกลับมา ยี่สิบห้า กรกฎาคมเนี่ยค่ะ คุณพ่อก็ได้กลับบ้านค่ะ
ครับ ครับอ่า เอ่อถ้าให้คุณแอมสรุปว่าอะไรที่ทำให้ครอบครัวคุณแอมเนี่ยผ่านช่วงเวลายากๆนั้นมาได้เนี่ย มันเอ่อสิ่งที่ทำให้ผ่านมาได้มันคืออะไรครับ
จริงๆ ถ้าถ้าเป็นเหมือนได้ฟังคุณหมอแล้ว ก็จะรู้สึกว่าถ้าเรามีสติแล้วเรารู้สึกว่าเรื่องทุกอย่างบนโลกนี้มันคือเรื่องธรรมดาค่ะ มันธรรมดาหมายถึงว่าเราอาจจะต้องผ่านเราคือคนทุกคนมันจะไม่ได้แบบฟืดอย่างนี้ใช่ไหมคะ มันต้องมีขึ้นบ้างลงบ้างแต่เรามีอะไรในใจเป็นแก่นที่เรารู้สึกว่าอ๋อ ที่เราจะไม่ล้มง่ายๆ หรือเราจะไม่แพนิคง่ายๆ เพราะถ้าเราแพนิคหรือเราแบบเหมือนวิตกจริตอะไรเงี้ย มันก็จะยิ่งปล่อยคลื่นเนาะ เหมือนเราเต้นอยู่คนเดียวคนที่หนึ่งอ่ะ ครอบครัวมาเต้นเป็นคนที่สอง เราเต้นกันใหญ่เลย สังคมก็เต้นกันไปหมดเลย แต่จริงๆ ถ้าเราตั้งสติได้แล้วเรามองรอบๆตัวว่า อ๋อ มันแค่มาแล้วเดี๋ยวมันก็จะจบไป แต่แค่ว่าเรามีวิธีการดีกว่า เรามีวิธีการในการรับมือยังไง ถ้าเราไม่รู้ว่าวิธีการต้องทำยังไง มันมีความรู้ให้หา เราต้องรีบหาวิธีความรู้ไว้ก่อน แล้วก็แบบการระวังไว้เยอะเยอะมากๆไม่เป็นไร เราควรทำไว้ก่อนเงี้ยค่ะ ก็ ก็คิดว่า
ครับ
เราไม่ควรแพนิคเกินไป เราควรหาวิธีการ แล้วก็ แล้วก็ตั้งสติกับสิ่งที่ตรงหน้า เราอาจจะมีคุณพ่ออยู่หรือไม่มีคุณพ่ออยู่ก็ได้ แต่เราถือว่าเราทำทุกวันให้ดีที่สุด ดังนั้นเราจะไม่เสียใจถ้า ถ้าวันนั้นคุณพ่อไม่ได้กลับมาค่ะ
โอ้ครับผมงั้นเอ่อสุดท้ายถ้าอยากจะให้คุณแอม ในฐานะที่เรารับมือกับสถานการณ์ที่มีคนสำคัญในครอบครัวเราติดโควิดและอาการหนักด้วยเนี่ยเราผ่านมันมาได้ฮะอยากให้คุณแอมส่งกำลังใจอยากจะพูดอะไรถึงครอบครัวที่เขากำลังอยู่ในภาวะที่ยากลำบาก
อืม
เอ่อในช่วงโควิดเนี้ยครับ
เอ่อแอมเชื่อว่ามันจะมีความลำบากอยู่สองอย่าง คือหนึ่งความลำบากทางด้านการกินอยู่หลับนอนที่เราอาจจะยังไม่ได้ติด อาจจะไม่ได้ติดเลยในเรื่องโควิด แต่ว่ามันเหมือนแบบความเศร้าความทุกอย่างมันถาโถมชีวิตไม่เป็นดังหวัง อันนี้เราต้องรีบลุกขึ้นมาแล้วก็ทำอะไรก็ได้นะคะ ให้เราผ่านชีวิตได้ไปในในวันแต่ละวัน กับอันที่สอง ถ้าใครที่มีญาติติดโควิด คุณยังมีเวลา อย่านับเวลาเป็นวัน ให้นับเวลาเป็นวินาที แล้วก็อยู่กับเขาให้ดีที่สุดนะคะ ให้ดีที่สุดในที่หมายถึงว่าเราส่งเราทำอะไรได้ให้ทำให้เต็มที่ เพราะถ้าวันที่เกิดไม่มีเขาไปแล้วอะค่ะ เราจะจะได้ไม่ต้องเสียดาย เพราะว่าจริงๆคนจริงๆคนตายอะบางทีอาจจะไม่รู้เรื่องอะไร แต่คนที่อยู่อะจะต้องไม่ guilty จะต้องไม่รู้สึกผิดว่าแบบถ้าเราอย่างเงี้ยฉันต้องทำอย่างงู้นเนี่ยเราต้องไม่ให้เรารู้สึกอย่างนั้น เราต้องทำให้เต็มที่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เพราะอย่างเหมือนแบบแอมเจอคุณปู่คุณย่าของฝั่งน้องเขยที่เขาเสียชีวิตเหมือนกัน ก็เราไปเจองานศพหนึ่งสองสามจบเนี่ยค่ะ รถมาจึกรถขึ้นเมนจบเผาศพอ้าวทุกคนจบแล้วอย่างเงี้ย <laughs> เราก็รู้สึกว่า อะไรเนี่ย แต่ว่าแต่สุดท้ายมันคือเรายังเหลือกันและกันอยู่แล้วเรายังเหลือ memories ของทุกคนอยู่ดังนั้น เราในครอบครัวก็จะต้องมีเรื่องโชคดีแล้วก็เรื่องโชคไม่ดี แต่สุดท้ายเราต้องจำไว้ว่าคนเราเกิดมาก็ตาย ดังนั้นจะตายเร็วตายช้าต้องใช้เวลาที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยให้ดีที่สุด ก็ให้กำลังใจกับทุกคนที่กำลังเผชิญกับทุกปัญหานะคะ แล้วก็ขอให้มีความเข้มแข็งในจิตใจ แล้วก็ขอให้ตัวอย่างของครอบครัวเราเป็นครอบครัวที่ เอ่อให้ทุกคนกลับมารู้สึกกับกับแก่นของตัวเองกับลมหายใจก็ได้ แล้วก็ใช้อันนั้นเป็นเพื่อนของเราเวลาที่เราไม่มีใครแล้วค่ะ
ครับ เอ่อขอบคุณครับคุณหมอครับผม อยากจะบอกคุณหมอว่าผมฟังเรื่องคุณแอมแล้วผมรู้สึกว่ามันมีพลังอะไรบางอย่างที่ ผมฟังไปแล้วผมก็ขนลุก <laughs> ผมไม่ทราบว่าคุณคุณหมอเป็นด้วยเหมือนกันเหมือนกันกับผมหรือเปล่าผมรู้สึกว่ามัน
ครับผมผมผมชื่นชมมากแล้วก็ผมคิดว่าถ้าถ้าท่านแม่ชีสันสนีได้มายิน
ครับ
<laughs> ได้ยินลูกศิษย์พูดแบบนี้ได้นะครับท่านก็คงจะจะยินดีด้วยนะครับ
ครับ
การที่ได้เกิดมาได้ศึกษาแล้วก็ได้ใช้เวลาฝึกฝนแล้วก็ไป สอนฝึกพ่อแม่ ในการเตรียมตัวเนี่ยเป็นเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่ที่น่าชื่นชมมาก แล้วผมชอบตรงรายละเอียดที่มีความจุกจิกน่ารักอยู่ในสิ่งที่คิดนะครับ
ครับ ใช่ครับใช่
เอ่อแม้จะมีมีคำถามในหนึ่งว่าไอ้ไอ้ไอ้บอร์ดที่เป็นการ์ดนั้นเนี่ยห้อง ไอ ซี ยู เขายอมให้ไปไปวางเตียงคุณพ่อเหรอครับ เพราะว่านึกภาพไม่ออกว่ามีพื้นที่
เขายอม อ๋อ ให้ถือค่ะบอกว่าก็เราเริ่มจากการโทรศัพท์หาพี่พยาบาลแต่เขาจะเล่าทุกวันอะไรเงี้ยค่ะเราก็แบบขออนุญาตส่งการ์ดหน่อยนะคะ ขออนุญาตส่งการ์ดแต่ไม่ได้บอกใหญ่แค่ไหนก็ฝากชูให้ด้วยคือเขาก็ชูให้อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เสร็จปุ๊บแล้วก็ม้วนเก็บแล้วก็ได้กลับบ้านมา
โอเคครับเพราะผมตระหนักว่าใน ไอ ซี ยู เนี่ยพื้นที่มันจำกัดมาก แต่ผมคิดว่าตอนที่ฟังคุณแอมเนี่ยผมเห็นเลยว่าพิธีกรรมตัวนี้นะครับมันรวมใจของคนที่อยู่ในบ้าน ซึ่งมันแปลงสถานการณ์วิกฤตให้กลายเป็นการเรียนรู้ชีวิตที่สวยงามมาก แล้วก็การไปชูแม้จะเป็นเพียงสั้นๆเนี่ยแต่มันเป็นการย้ำเตือนถ้าคุณพ่อยังมีความรู้ตัวนะครับ มันเป็นตามความเชื่อของชาวพุทธที่เชื่อเรื่องของวาระจิตเนี่ยครับงั้นผมผมฟังด้วยความชื่นชมแล้วก็ยังสงสัยว่าทำไมครูบัลเล่คนนี้พูดเก่งจัง
ครับ <laughs>
น่าน่าจะไปแบบน่าจะไปเปลี่ยนอาชีพเพิ่มได้อีกสักอย่างหนึ่งนะครับ
ใช่ใช่อาจารย์คิดเหมือนผมเลย อาจารย์ผมยังรู้สึกว่าเอ๊ะสงสัยที่ช่วยงานคุณแม่ชีศันสนีย์เนี่ยต้องช่วยงานในลักษณะเป็นพิธีกรหรือว่า อะไรอย่างนี้ด้วยหรือเปล่าฮะ
เอ่อแอมทำเรื่องครอบครัวแห่งสตินะคะ <laughs> ทำกลุ่มสร้างรังก็คือกลุ่มวัยทำงาน แล้วก็ทำยังไงนะให้สติมันอยู่ในไลฟ์สไตล์ คือเราก็มี information เยอะมาก แต่จริงๆบททดสอบมันไม่ใช่แค่ information ที่เราให้คนอื่น แต่ว่าถ้าเราเจอโจทย์ที่มันยากด้วย แล้วเราสามารถผ่านได้ด้วยเงี้ยค่ะ แอมว่าอันเนี้ยก็ถือว่าแบบเออเรารอดอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วก็คุณยายจ๋าคุณยายจ๋าคือน่ารักมาก คุณยายว่าแม่แม่รับใช้อะไรแอมได้บ้าง บอกไม่รู้จะรับใช้อะไรดีค่ะคุณแม่ แต่คุณยายก็ช่วยสวดมนต์ค่ะ แล้วก็มันเหมือนกับ
ครับ
เรียกว่าดี เราเป็นการได้รับการตอบคืนจากที่เราเคยเป็นอาสาสมัครมา ก็จะมีหลวงพ่อก็สวดมนต์ทุกคนก็สวดมนต์ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมพ่อเราโชคดีอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยก็เลยคิดว่าถ้าใครที่ที่คิดว่าแอมโชคดีแอมคิดว่ามันได้รับการตอบรับจากที่เราเคยทำดังนั้น ถ้าใครที่อยากรู้สึกว่าอาสาสมัครนั้นมันโชคดียังไง ให้เป็นอาสาสมัครทำอะไรก็ได้ แล้วก็ไม่ต้องไม่ต้องแบบสนใจว่าเราจะทำเยอะทำน้อยให้ทำไปทุกวันทำไปสม่ำเสมอ
ครับ
แล้วเราจะรู้ว่าโอ้มันจะมีผลบุญช่วยเราตัวเองได้ได้ตอนทีหลังค่ะ
ครับ
อีกเรื่องหนึ่งที่ผมชอบนะครับผมตระหนักว่าเราเหลือเวลาไม่กี่นาทีใช่ไหมครับอีกเรื่องนี้ที่ผมคิดว่าดีมากก็คือ
ครับ ยืดได้นิด
ว่าไงนะครับ
ครับ ยืดได้นิดหน่อยครับไม่เป็นไร
โอเคครับ
ครับ
คือ การที่ครอบครัวทั้งครอบครัวมีเรื่องวิกฤตเนี่ย สิ่งที่คุณแอมเล่าให้ฟังก็คือถ้ามีคนคนหนึ่งมีสติแล้วก็สร้างบรรยากาศแห่งสติขึ้นมา
ครับ
ด้วยการชวนคุยชวนทำกิจกรรมบางอย่างเพื่อดึงตัวเรากลับมา มันมันช่วยได้ทุกคนในพื้นที่นั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้น การมีคนคนหนึ่งรู้แล้วก็มันจะสร้างบรรยากาศเนี่ยอันนี้เป็นประโยชน์มากนะครับ อันนี้ก็เป็นเป็นอยู่อย่างที่ผมชอบแล้วเราก็ไม่ใช่เป็นแค่พูดลอยๆนะครับเราชวนเขาทำกิจกรรมบางอย่างร่วมกัน
ครับ
ซึ่งทำให้เห็นนะครับว่าถ้าคุณแอมต้องรันกิจกรรมเนี่ยก็อาจจะเข้าใจความสำคัญของการเรียนรู้ผ่านการทำเหล่านี้นะครับ
ครับ
ผมเคยดูรูปแบบของที่ที่เสถียรธรรมสถานนะครับแล้วก็ มันจะมีโทนนะครับโทนที่คล้ายๆกันกับ การประยุกต์ใช้ในวิถีชีวิตประจำวันที่ที่ง่ายและผมคิดว่านี่เป็นจุดเด่นของ ของไม่อยากจะใช้คำว่าสำนักนี้เนี่ยนะครับของแนวปฏิบัติ
<laughs>
แล้วก็นึกถึงหลวงปู่ติชนาทันด้วยนะครับหลวงปู่ติชนาทันก็เป็นอีกท่านหนึ่งที่มีวิธีการออกแบบกิจกรรมที่เข้าได้กับเด็กกับผู้ใหญ่
ครับ
มีคำบรรยายที่ทั้งลึกทั้งกว้างแล้วก็ทั้งง่ายปนๆกันไปนะครับนี่ก็สำหรับเมืองไทยผมก็รู้สึกว่าที่เสถียรธรรมสถานก็มีมีลักษณะเด่นในลักษณะนี้เหมือนกัน อันนี้ไม่ได้โฆษณาให้นะครับ
ครับ ครับ ครับ
<laughs> ค่ะ ก็จริงๆจริงๆแอมแอมชอบคำชอบการอยู่ใกล้คุณยายจ๋าเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเป็นเด็กคนหนึ่งที่ดื้อมาก แล้วก็เวลาไปปฏิบัติธรรมเขานั่งกันเราก็จะนอน แล้วเขาสวดมนต์เราจะไปแอบในห้องน้ำจนกระทั่งมันมีคำถามถามคุณแม่ด้วยความเป็นคนที่กลัวตกนรก คุณแม่คะ ถือศีลแปดเนี่ยห้ามเต้นรำหนูจะตกนรกไหมคะอันนี้เป็นอันที่แบบ แล้วคุณแม่ก็ตอบว่าแล้วหนูอะมีเจตนายังไงจ๊ะโอ้โหหรือว่าเออก็เลยอ๋อจะแค่ตอนนั้นก็เจตนาดีนะคะคุณยายก็เลยแนะนำเรื่องกายเคลื่อนไหวใจตั้งมั่นของท่านพุทธทาสก็เลยคิดว่าอ๋อแปลว่าถ้าเราจะเหมือนแบบ เข้าวัดอะไรเงี้ยมันก็วิ่งได้สินะถ้าเรารู้สึกตัวหรือถ้าเราจะกระโดดปีนต้นไม้เราก็ยังทำได้ใช่ไหมคะคุณแม่ก็ทำเลยจ้ะเจตนาเป็นยังไงรู้จักกายไหมก็เลยทำให้เอาเนี้ยมาเป็น keyword ในการที่ที่ชวนเด็กๆค่ะใช้เด็กๆวัยรุ่นเข้ามาคุยกันเพราะไม่งั้นถ้าเขาไปเจอแบบเหมือนแบบอะไรเอ่ยนั่งกันเถิดเอ่ยอะไรเงี้ยค่ะเด็กก็จะเหมือนแบบ นี่มันคืออะไรบังคับฉันแต่ถ้าบอกว่าทำอะไรก็ได้ลูกจะทำศิลปะจะวาดรูปจะทำกับข้าวจะเล่นสเก็ตบอร์ด ไปให้สุดแล้วเรารู้มีสติกับสิ่งที่เราทำเด็กก็รู้สึกว่าแบบโอ้ มันไม่ได้ยากขนาดนั้นเนาะแต่พอเขารู้ว่าเขาทำไงแล้วมันดีขึ้นเขาจะทำเขาจะอยากรู้ขั้นที่มันยากไปกว่านี้ดังนั้นมันก็จะมีสิ่งที่ยากไปกว่านี้รอเขาอยู่อันนี้อำว่าเหมือนเราเป็นสะพานขั้นต้นๆให้กับให้กับคนที่เหมือนแบบยังงงอยู่อะไรกันนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมครับดีมากเลยครับเอ่อวันนี้เราได้ฟังเรื่องของผมเชื่อว่ามันเป็นกรณีศึกษาที่ดีนะครับสำหรับ คนที่มี ประสบการณ์จากการปฏิบัติธรรมมาแล้วอาจจะมีข้อสงสัยว่าเอ๊ะพอถึงเวลาในชีวิตจริงๆเวลาเราเจอวิกฤตเนี่ยเราจะเอาสติมาใช้ได้อย่างไรนะครับเอ่อเพราะว่าจริงๆแล้วการเจริญสติส่วนหนึ่งมันคือการสอนให้เราอยู่กับปัจจุบันอยู่กับการ อยู่กับความจริงที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้านะอยู่กับมันอย่างเป็นผู้รู้ผู้ดูด้วยความตั้งมั่นนะถ้าถ้าว่ากันตามศัพท์นะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วการฝึกเจริญสติในหลายๆโอกาสที่เราสนทนากับวิทยากรมาหลายๆท่านนะคุณหมอไม่ใช่แต่คุณหมอท่านเดียวนะหลายๆท่านอาจารย์เอเชียอาจารย์คุณหมอ ชัชวาลอะไรเงี้ยนะครับท่านก็พูดเรื่องของการ มีสติแล้วก็ยอมรับความจริงที่ปรากฏขึ้นณปัจจุบันซึ่งผมคิดว่าพื้นฐานตรงนี้มันมาจากเรื่องของ เอ่อสิ่งที่มันอยู่ใกล้ตัวเรานะฮะเหมือนเหมือนที่ เอ่อวันนี้เราเราได้สนทนากันนอกรอบนะบอกว่าเอ่อโอกาสที่คนที่จะไปมีประสบการณ์แบบผู้ว่าปูเนี่ยมันคงมีน้อยใช่ไหมคุณหมอครับผมก็คิดว่าโอกาสที่คนที่จะได้สัมผัสประสบการณ์แบบ แบบ ที่คุณแอมเขาได้ผ่านมาเขาได้เรียนรู้ว่าจะเอาสติมาใช้ในภาวะวิกฤตอย่างไรในชีวิตจริงเนี่ยผมว่าก็มีไม่มากเท่าไหร่นะฮะเพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสได้ฝึกก็อยากให้ฝึกกันไว้อีกอย่างหนึ่งที่ผมประทับใจมากครับก็คือว่า คุณแอมเนี่ยในภาวะที่ หน้าสิ่วหน้าขวานนะคุณพ่อจะอยู่จะไปเนี่ย คุณแอมก็ยังมีใจที่นึกถึงคนอื่นนะครับ มีจิตของ การเป็นผู้ให้นะครับคือคิดว่าถ้าคุณพ่อไม่ไหวแล้วก็ปล่อยคุณพ่อไปเลยเตียงนี้จะได้ว่างให้คนอื่นที่เขามีโอกาสได้รับการรักษาเนี่ย ได้ใช้ประโยชน์มัน ก็ให้มาอาจจะได้ประโยชน์มากกว่าคุณพ่ออะไรทำนองนี้นะ ซึ่งมันสะท้อนว่าการให้ครับคุณหมอครับมันมันเป็นสิ่งที่นำมาซึ่งความสุขจริงๆนะครับในหลายๆโอกาสอย่างเมื่อวานเนี้ยผมสนทนากับ สัปเหร่อนะชื่อคุณลุงต่อยครับคุณลุงต่อยเนี่ยก็เป็นผู้ให้ที่ที่น่าชื่นชมมากครับคือ เอ่อไม่ได้กลัวเอ่อ โควิดเหมือนกับคือคือไม่ได้กลัวในการที่ต้องเผาศพผู้ที่เสียชีวิตจากโควิดเหมือนกับ วัดอื่นๆที่เขากลัวกันในช่วงแรกๆเอ่อ เอ่อคุณลุงต่อยเป็นท่านแรกๆที่ตัดสินใจว่าจะเปิดรับนะฮะจะรับแล้วก็เผาวันหนึ่งเยอะมากครับมันบางบางวันเนี่ยสี่ห้าศพเลยนะครับแล้วก็เผามาแล้วมากกว่าสองร้อยศพนะครับแล้วเผาอย่างเดียวไม่พอนะครับไม่ใช่ว่าแค่ว่าไม่ปฏิเสธแต่ยัง ยังช่วยครอบครัวไหนไม่มีสตางค์เผาฟรีนะครับเอ่อออกค่าทำบุญให้ด้วยนะครับออกค่าทำบุญให้ด้วยออกค่าน้ำมันออกค่าบางครอบครัว แถมหางานให้ด้วยนะครับ เอาข้าวสารปลากระป๋องต่างๆมอบไปให้อีกนะคือให้ให้จริงๆแล้วผมก็รู้สึกว่าอันนี้คือ ส่วนที่จะบอกว่ามันเป็นส่วนที่สวยงามส่วนหนึ่งที่เรายังมองเห็นได้ในภาวะโควิดก็ว่าได้นะครับ คุณหมอมีอะไรทิ้งท้ายวันนี้อีกไหมครับก่อนจะจบรายการนะครับ
เอ่อจริงๆมีแต่ผมคิดว่าคำพูดของคุณแอมมันสวยงาม หมดจดโดยตัวมันเองก็เลยไม่อยากไปเติมท้ายนะครับ
โอเคครับ
เอ่อเราจะได้จำความเห็นที่ที่ เอ่องดงามแล้วก็น่ารักโดยตัวมันเองนะครับแล้วก็ให้ให้กำลังใจกับทุกคนว่า เอ่อคนที่อายุไม่มากนะครับ อย่างคุณแอมสามารถที่จะเข้าใจชีวิตเข้าใจวิธีปฏิบัติแล้วก็ช่วยคนในบ้านได้เนี่ยอันนี้เป็นแบบอย่างที่ดีนะครับผมจึงไม่อยากมาจบท้ายด้วยคำพูดของคนอายุมาก
ครับ ครับ
อ๋อ จบได้ค่ะคุณหมอใส่ก็ได้นะคะ
น่าผมคิดว่าคุณแอมพูดได้ดีมากแล้วล่ะครับจนผมผมไม่ไม่ได้รู้สึกอยากเติมอะไรนะครับ
โอเคครับผมถ้าอย่างนั้นวันนี้ก็ต้องขอบพระคุณคุณแอมนะครับที่มาแบ่งปันประสบการณ์ดีๆแล้วก็ผมช่วยเติมพลังให้ผมด้วยนะแล้วผมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนที่ดูมาถึงตรงนี้ก็คงจะได้พลังดีๆผมฟังแล้วผมจิตตื่นเลยนะที่พูดตรงๆนะจิตผมตื่นขึ้นมานะ แล้วก็เราก็จะได้เห็นคุณค่าของคนที่อยู่ในครอบครัวเราเห็นประโยชน์ของการ ประยุกต์เรื่องของสติเข้ามากับชีวิตประจำวันนะครับนะขอบพระคุณมากคุณแอมครับขอบคุณมากๆครับแล้วก็ขอบคุณคุณหมอด้วย
สวัสดีครับ